กราบสบายดี สบายดีท่านผู้ชมทุกทุกท่าน มื้อนี้อยู่ อยู่ภูมื้อนี้ขึ้นมาภูมื้อนี้พี่น้อง ขึ้นมาภูมาหาอยู่หากิน แล้วก็ มาทางอ่ามาจูดป่าพร้อม หากับมาโหด มากับ นางตุลาแล้วกับแม่เพิ่น อันนั้นนะสวนมันเขาเจ้าพี่น้อง โอ้ย ตะสะออน ตุลา สบายดีถามผสมนะลูก นมมือสบายดี สบายดีลูกเด้อจะสิไปไส ไปจูดให้ กับงมหอย เก็บผักไปลวกพร้อม หน่อไม้เขาจะว่าหน่อไม้หุ่นมาสั่น ส่วงจุดปลาได้นะหน่อไม้รุ่นหน่อไม้หุ่นเกิด ตุลาไพเอิญนะลูก แดดแดดตอนเที่ยงเลยนี่นะ ห้ากา สิบเอ็ดโมงเช้า ผู้ดีเที่ยง สุเพิ่นพาด มาจุด ให้ นี่บอนสิงมหอย แต่ว่ามาแต่จุดให้พุ่นแหละจังสีงมเนาะ เก็บผักพร้อมไปลวกนี่ ผักอ่ะโอ้ยโอ้ย ตกใจเบิ่นแฮง บ่เคยมาจักเทื่อ หากะสิมาแม่นเบิดดินเขาเจ้านี่ โพดโพกันหลายอีหลีเลย หลายแท้หลายว่า ตุลาจะบื้นได้บ่น่ะ จะขึ้นได้บ่น่ะ จะปีนได้โอ้เก่งแท้ สูงแท้ได้อ เก่งเก่งเจ้านี่ ว่าสิ เอาแขมมาแกล้งว่าซั่น จักสิได้ยัง อืมมีแต่แนวอยากได้หลายแท้ๆ แต่บ่ฮู้ว่าจักสิได้ยังเมื่อเอ้าเขาคือย่างไวแท้เนาะ บ่ย่านพลาดบ่นี่ฮะ ต้นกล้วยป่าบ่เบี้ยมันนี่ นี่ เอาสารก็มีบ่นี่ เออสิได้เอาสารนี่แหละเมื่อแกง
นี่นะนอนเรา
สเลอ นั่นเรา แซ่บแซ่บกว่าสารบ่
แต่คนเลี้ยวซบ
เออ สารน่ะแซ่บเนาะ โอ้ยลอยบนหัวเข่าเนี่ย
ที่ว่าเขาปลูกกล้วยใส่พ่อม
เอ อ
เขาปลูกกล้วยใส่ป้อม
สวนมันต้นเพิ่น กำลังงามเลยนี่
เขาปลูกกล้วยใส่น้ำ
เออปลูกเสลียงบ่นี่ อืม ปลูกเสลียงกับปลูกสั้นนี่ตัวใด
ขอ ปลูกซื้อคักกว่า
ปลูกซื้อคักกว่าบ่ เออ
กระปุก
อืมข้างนั้นก็แม่นแมันบ่ พูดน่ะ
เงินบด
แม่นเบิดป้าดโต บ่ได้ธรรมดาเนาะนี่ เพิ่นซื้อจักล้านก็สาวล้าน
ไอ้ไอ้พ่อปัว
ต้นกล้วยอันบ้านเฮาบ่นี่ หรือต้นกล้วยป่าเออ จูดก็บ่ตายเนาะ ขึ้นคือเก่า โอ้เก่งเด้อตุลานี่บืนภูก็ได้ อืม ธรรมดามาจุดให้ สวยเจ๊เพิ่น จุดให้สวยเจ๊เพิ่นจักซี แล้วหรือบ่แล้วแล้วคือลมแท้เนาะจุดมัน โอ้ลงได้เสยเนาะตู้เจ้านี่ระวังมันบาดมือเจ้าเด้อ มือหน้าเจ้าให้พ่อเจ้าอัน ซักลักให้เด้อ เฮ็ดห้าวเออ
ไปตอน อย่าขึ้นก็นะ
ฮะ ฮอนอแคมเลย
เยอะมาก
เออนี่บ่ นอแคมมะแกง สาร มันรั่วไปเห็ดยังอ่ะนะ
เราไฟเห็นแล้ว
เออนั่นนั่นบ่ ไม่รั่วละต่อเอาเลย เออไปไปเห็ดอะไร บ่เคยเห็ดจักเถื่อได้นี่
อย่างนี้ก็ได้
คิดว่าขี่กระไฟใส่เป็นจุ่มเป็นจุ่มบ่แม่น
แน่นอนนั่นก็บอกมีแต่น้ำ
เอ อ
อุ้ยนั่นเลย
ไปไปหาใหม่อยู่ไส
เหนื่อยป่ะ
เมื่อย มาหอดสารแหละเปลี่ยนใจแหละบ่เอาแขมสิเอาสารบัด เนาะตุลา
นี่สิอะไรไปหาใส่นั่นกัน
เออจังน้อย ให้เสาเมื่อยก่อนเลย เบิ่ง <laughs> เบิ่งไห้เพิ่นบักสูงๆหนึ่งเนาะพี่น้อง โอ้ บ่ได้ธรรมดา โธ่อันนี้ก็ต้นโนนภูเลยนี่ นี่เริ่มลงไปในสั้นๆจิกหลิก อ่าแคมกะ ตัดถิ่มเนาะนะเนาะ ไปเห็นไหมฟอย เมื่อยบ่ตุลา หึ แต่มียังไหนเอามานี่ของจะเอามาใส่ยัง
ใส่หอย
ของน้ำมาใส่หอย ใส่บอลงมหอยเอ้าจูดเลยนะน่ะ นี่เถอะ ปานันว่าสิไปเอาอันไม้มาสั่น พอขี่ก็ไฟซุ้มใส่เลย <laughs> กี่เลือดตุลามันลมผัดมาได้ลูกนั่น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  ยังออกลูก จูดกันแบบ ทางตรงเลยได้บ่เป็นทางอ้อมได้นี่ คุได้เอามาใส่ยัง
ได้ครับแม่
เออ อืมตุลาแต่งตัวงามได้มื้อนี้ได้ มาจุดให้ อืม เอาในไรหน่อแคมนะเอาให้เบิ่งแน่ เป็นบ่ เออเอาเบิ่งดูใส่ ใส่ เอาได้ได้ลูก เฮ็ดอะไรเอาอ่ะ เอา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  เอา เอา นี่
ได้
จ้าสิ โอ้ย ไหลกันมานะพี่น้องเอ้ยโอ้ จุดให้โอ้ จุดยายไปโอ้ หอดใส่แน่ดินจ้ะนะ
ห้า คุณ
หอดผู้ภาคบอลทางไปอีกบ่
อยู่กับ
ภาคบอลทางไปอีกบ่ ภาคไปอีก เออ สาวละมา ลายอีหลี
มัดเป็นตาค่ะ
อืม แตกเต็มเต็ม จุดให้พี่น้อง อืม แม่โตแล้วบ่ จุดให้อยู่นอกจังเขาใน ก็อ้อมจะคล้องเนี่ย เออสิออกมาได้
ออกได้
หึ
ขึ้นไปออกลง
โห ป้า ป้าไปผู้ ถือมา ถือของอามากุซาสิถือ เออย่าง เออคือได้แล้วย่างบ่นี่ผู้ งมหอยบ่ หอย พี่เราไปทางพี่ก่อนลูก เราบังสวนมันเจ้าก่อนปะ มีทางลงทางเดียวนี้ ทางพุ่นมีบ่
ไปทั้งคนเลยคนละปุ๊บแล้วผมจะได้
อืมไปยัง เอาจุดให้ผัดคึบนะบัดนี้ คนต้องห้ามจักสิวันอะไรแหละ เนาะตุลา จะมาคู่มือบ่
มาบางลูก
มาบางมือ จะเห็ดยังไงเป็นน่ะงมหอยจะเป็นยุคงมหอยนะ โอ้เก่งแท้ แมลงจะไปนอนน้ำข่อยดีบ่แมลงนะ
ไป
เออ อย่าตัวได้ ขอบ่มีหมู่ได้แมลงนะ ขันจะบ่ไปอยู่นำ ในเฮียนเมื่อเบิด ให้ตุลาไปอยู่นำมาเนี่ย พอกันใหม่คลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อจังหน่อยงมหอยให้เบิ่งพี่น้อง สบายดีจ้า สบายดีพี่น้องนะลูก สบายดีท่านผู้ชม
ไปดีคุณพ่อ
เลยพอกันใหม่คลิปหน้าเด้อ